นั่งหาข้อมูลเกี่ยวกับพระยาธรรมิกราชก็บังเอิญได้ไปอ่านข้อความของคุณณเขาควง ที่ได้สรุปเรื่องราวไว้ค่อนข้างน่าสนใจ เลยขอนำมาถ่ายทอดให้ได้รับฟังกันดังนี้ หลายๆคนอยากพบเจอพระยาธรรมิกราช แต่ก่อนจะได้เจอพระยาธรรมิกราช เราต้องฝ่าวิกฤตภัยพิบัติให้ได้เสียก่อน จึงจะเหลือผู้รอดชีวิตสัก 30% แล้วคนที่รอดก็จะได้พบพระยาธรรมิกราชผู้จะมากอบกู้พระศาสนาของพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้มาเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าไม่มีทางมาซ้อนกันสองพระองค์ได้ ศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์นี้ต้องมีอายุครบ 5,000 ปี ส่วนพระยาธรรมิกราชท่านจะมาปกครองบ้านเมืองปกครองโลกกอบกู้พระศาสนา ว่ากันว่าจะมีพระมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลก2 หรือ 3 องค์มาบังเกิด 1. พระมหาโพธิสัตว์องค์หนึ่งท่านจะต้องเป็นสมเด็จพระสังฆราชหรือต้องมีอำนาจทางสงฆ์หรือไม่ใช่พระมหาโพธิสัตว์แต่จะต้องเป็นพระอรหันต์ องค์นี้ไม่มีตำราระบุว่ามีลักษณะเช่นไร 2. พระมหาโพธิสัตว์องค์หนึ่งท่านจะเป็นสามัญชนคนธรรมดาไม่ได้เป็นพระ ท่านจะทำหน้าที่ปกครองชาวโลกและทำหน้าที่กอบกู้พระศาสนา องค์นี้ตามตำราต่างๆระบุไว้ประมวลได้ดังนี้ 2.1 ชดใช้กรรมที่เคยถวายแตงโมที่หนูเจาะกินส่งผลให้ศีรษะท่านมีลักษณะบูดเบี้ยวมีแผลขึ้นที่ศีรษะประจำแก้ไม่หาย แต่จะหายในภายหลัง 2.2 ท่านเกิดในตระกูลที่พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายทำนาทอหูก 2.3 บ้านที่ท่านเกิดมีหลังคา3หลัง 2.4 ด้านหนึ่งของบ้านจะมีภูเขาลักษณะเหมือนถ้วยคว่ำ 2.5 ท่านจะมีเชื้อชาติอื่นผสมด้วย บางตำราระบุว่าเชื้อชาติลาวและคงจะรวมประเทศลาวในอนาคตการ 2.6 ท่านใช้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ 2.7 ท่านมีขนยาวพิเศษเส้นหนึ่งที่ไหล่ด้านซ้ายถ้าจำไม่ผิด 2.8 ท่านมีแผลเป็นที่นิ้วหรือมือด้านซ้ายเป็นตำหนิ 2.9 ท่านมีแผลเป็นที่เท้าจำข้างไม่ได้ 2.10 ตอนเด็กนอนแบบหนึ่ง เป็นสามเณรนอนแบบหนึ่ง เป็นพระนอนแบบหนึ่ง สึกจากพระนอนอีกแบบหนึ่ง ก่อนเป็นพระยาธรรมิกราชนอนอีกแบบหนึ่ง พอได้เป็นพระยาธรรมิกราชแล้ว ก็จะนอนอีกแบบหนึ่ง บวช2ครั้งคาดว่าบวชเป็นสามเณร1ครั้ง และอาจสึก แล้วมาบวชเป็นพระอีก1ครั้ง แล้วก็สึกไป น่าจะทำให้เข้าใจศาสนา ความเป็นอยู่ของพระ ความเสื่อมโทรมเป็นอย่างดี พร้อมทั้งน่าจะทราบแนวทางแก้ไขในอนาคต 2.11 สมัยบวชพระเณรก็ไม่ชอบท่านเอาเสียเลย สงสัยท่านอัธยาศัยไม่เหมือนคนอื่น หรืออาจเป็นเพราะกรรมเก่า สึกไปคนก็ไม่ค่อยชอบท่าน อาจเป็นกรรมเก่าท่าน หรืออาจเป็นเพราะท่านตั้งใจเก็บตัวไม่ให้ใครทราบ จนกว่าพระองค์จะปรากฏพระองค์ 2.12 ชีวิตท่านจนหนักแน่นอน แม้วันหนึ่งเป็นนายกก็คงจนเหมือนเดิม ใครรวยก็คงไม่ใช้ บางครั้งคนจะเรียกท่านว่า พระยาธรรมิกราชผู้ยากจน 2.13 ท่านต้องเป็นคนที่เก็บตัวอย่างเงียบๆ แน่ๆ คงไม่บอกใครง่ายๆ หากยังไม่ถึงเวลา คงบอกเฉพาะบางคนเท่านั้น ใครประกาศมาประจำก็คงเป็นตามตำราว่า ดังบ่ดี ดีบ่ดัง หมายถึงคนที่ชอบทำตัวดังด้วยการประกาศว่า ตนเองเป็นพระยาธรรมิกราชนั้น ไม่ใช่ของแท้ องค์แท้ท่านจะไม่ประกาศตนออกมา จะเก็บตนเองเงียบๆจนถึงเวลา ประกาศองค์ท่าน ขณะนี้ท่านอาจจะมาเป็นนักการเมืองผู้ทรงคุณธรรม โดยแอบอยู่ก็เป็นได้ แต่ถึงเป็นก็ยังไม่ใหญ่โต เพราะยังไม่ถึงเวลา ท่านคงจะถึงดวงดาว เมื่อเป็นพระยาธรรมิกราชเต็มตัว ตอนภัยพิบัติสงบมั่ง เดานะครับ 2.14 ท่านจะต้องมาปราบพวกนอกศาสนาที่รบราฆ่าฟันกัน และปราบพระพร้อมทั้งผู้ที่มาแอบอ้างพระพุทธเจ้าหากิน ให้คนเหล่านี้สิ้นไป แล้วกลับมาในแนวทางที่ถูกต้อง ส่วนใครที่กลับตัวไม่ได้ ก็คงต้องจากไปกับภัยพิบัติในครั้งที่จะมาถึงนี้ ใครอยากเจอองค์ท่านต้องผ่านภัยพิบัติครั้งนี้ไปให้รอดซะก่อน วิธีการทำให้รอดก็คงไม่ยาก รักษาศีลห้าประจำ นั่งสมาธิภาวนา ท่านจะมาเมื่อไหร่คำตอบก็คือ เมื่อภัยพิบัติสงบนั่นเอง และภัยพิบัติจะกินเวลาประมาณ5ปี หนักขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้อาจจะนับเป็นปีที่1 หรือยังไม่นับก็ได้ อาจนับปีหน้าเป็นปีที่1 หากเกิดเหตุการณ์จริงคงต่อเนื่อง ถึงปีพ.ศ. 2560 หรือ 2562 ก่อนจะจบเหตุการณ์ให้ท่านดีใจได้ล่วงหน้า7วัน แต่จะเป็น7วันที่ทรหดที่สุดที่ต้องผ่านไปให้ได้ นั่นคือท้องฟ้าจะมืดมิดเป็นระยะเวลายาวนานถึง7วัน7คืน มืดมิดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย กินเวลา7วัน ก็หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ท่านที่ทราบแล้วจงโปรดทราบเถิดว่า เมื่อผ่าน7วัน พระยาธรรมิกราชท่านจะปรากฏพระองค์ให้คนได้รู้จักพระองค์กันในครั้งนั้น ในวันนั้นหลังฟ้ามืดมิดไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงสว่างใดๆเป็นระยะเวลา7วัน7คืน ส่วนใหญ่ไม่ทราบวันเวลาที่ผ่านไปเพราะไม่เห็นเดือนและตะวัน เริ่มตอนเช้าจะมีแสงฟ้าเป็นสีทองสวยงามที่สุด นั่นคือปรากฏการณ์แสงฟ้าสีทองหลังฟ้ามืดมิด7วัน7คืน คือสิ่งชี้บ่งว่า 1. นี่คือสถานการณ์ที่จะหนักที่สุดและกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเมื่อผ่าน7วัน7คืนสุดระทมไป 2. พระยาธรรมิกราชจะปรากฏพระองค์ให้เห็นคงไม่ได้เห็นทันทีผมเชื่อว่าท่านจะไม่แสดงปาฏิหาริย์ที่เป็นอิทธิฤทธิ์ถึงแม้ว่าท่านมี เพราะท่านมาทำให้ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นเสมือนที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญอิทธิปาฏิหาริย์เลย 3. โลกจะเปลี่ยนแบบใหม่ มีลักษณะการปกครองที่เรียกว่าสามโพสี ผมเดาว่าสามโพสีคือ 1. คงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นพระ หรือหากไม่ใช่พระมหาโพธิสัตว์ ก็คงเป็นพระอรหันต์ผู้เชี่ยวชาญอภิญญาหกแน่นอน เป็นอย่างน้อย 2. คงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดิน 3. คงเป็นพระมหาโพธิสัตว์ที่เป็นนายกรัฐมนตรี 4. พระยาธรรมิกราชจะมาปราบพวกชอบแอบอ้างอิทธิฤทธิ์ พวกบิดเบือนพระศาสนา พวกอาศัยผ้าเหลืองหากิน พวกนักไสยศาสตร์ แล้วหันมาเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนอย่างถูกต้องทุกกระเบียดนิ้วอย่างแน่นอน 5. พระอรหันต์จะมากขึ้น อาจเกือบเท่าสมัยที่พระพุทธเจ้าที่ทรงพระชนอยู่ ท่านยังอยากจะเจอพระยาธรรมิกราชอยู่หรือไม่ ถ้าอยากเจอก็พยายามรักษาศีลห้าและปฏิบัติกรรมฐานที่ถูกต้องให้มากๆ อย่าไปนอกลู่นอกทางพระศาสนาเลย หากใครไม่ฟังอาจต้องตกเป็นอาหารของปลาและเต่าก็เป็นไปได้ แต่หากใครฟังก็อาจจะผ่านภัยพิบัติที่กินระยะเวลาหลายปี จนได้พบพระยาธรรมิกราช ยิ่งใครที่ชอบแอบอ้างว่าคือพระศรีอริยเมตไตรนั่นแหละ จะหายไปกับสายน้ำ ภูเขา ไฟถล่ม แผ่นดินไหว หรือพายุ อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่ พวกชอบแอบอ้างนี้ทำกรรมหนัก หากใครยังแอบอ้างอยู่ก็เลิกซะ ดังบ่ดีดีบ่ดังจำไว้ ผมก็จะพยายามภาวนา หากรอดไปอาจได้มีโอกาสได้พบพระยาธรรมิกราช ผู้มาปราบทุกข์เข็ญในครั้งนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะมีบุญได้พบหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คงแล้วแต่บุญวาสนาของผมเอง ว่าจะมีโอกาสได้พบหรือไม่ อย่าประมาทในชีวิต อย่าประมาทในคืนและวัน อย่าปล่อยให้วันเวลาล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่าหายใจทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ เร่งภาวนาพุทโธกันให้มากๆ น่าจะช่วยได้มากทีเดียว หากกล่าวแล้วไปกระทบใคร ก็ขออภัยอย่างสูง ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา